ครอบครัวเศร้านิมนต์พระเชิญวิญญาณรองหรั่งกลับบ้าน ลูกชายภรรยาเพื่อนตำรวจเศร้านิมนต์พระสงฆ์เชิญวิญญาณรองหรั่งหน้าบ้านเฮียตุ้งจุดเกิดเหตุสลดเมื่อช่วง สิบสองนาฬิกาพันตำรวจโทหญิงชนการจันยรมรองผู้กำกับกองอัตรากำลังสำนักงานกำลังพลและร้อยตำรวจโทวรรณรัตน์จันยรมรองสอบสอบสวนสภ.สำโรงใต้ภรรยาและลูกชายของพันตำรวจโทกิจจันยรมหรือรองหรั่งรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสนท่าข้ามที่เสียชีวิตจากการเข้าระงับเหตุชายคุ้มคลั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้นิมนต์พระสงฆ์มายังหน้าบ้านของเฮียตุ้งจุดเกิดเหตุซึ่งยังมีร่องรอยคราบเลือดหลงเหลืออยู่โดยมีเพื่อนตำรวจสนท่าข้ามและบกนเก้ามาร่วมพิธีก่อนที่จะนำภาพถ่ายของพันตำรวจโทกิจตั้งโต๊ะและอาหารขนมเป็นของเซ่นไหว้ก่อนที่พระสงฆ์จะให้ครอบครัวกล่าวเรียกดวงวิญญาณและพระสงฆ์สวดบังสุกุลและใช้กระดาษที่เขียนชื่อจุดไฟเผาก่อนให้ญาติเรียกดวงวิญญาณกลับขึ้นรถไปวัดยางสุทธารามเปิดมติลับสวเสียงส่วนใหญ่หารือมงคลนั่งประธานวุฒิเปิดมติลับสวเสียงส่วนใหญ่หารือมงคลนั่งประธานวุฒิบิ๊กเกรียงรองหนึ่งบุญส่งรองสองวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมพูลแมนซอยรางน้ำผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภากลุ่มเสียงส่วนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนหารือก่อนการโหวตเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้โดยเดินทางมารวมรับประทานอาหารจากนั้นทั้งหมดได้ร่วมหารือกันโดยมีสวร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพร้อมกับแกนนำกลุ่มสวสีน้ำเงินโดยมีการเก็บโทรศัพท์มือถือของสวทุกคนไว้กับเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้นำเข้าที่ประชุมเด็ดขาดรวมถึงห้ามนำที่อัดเสียงต่างๆเข้าในวงประชุมโดยเด็ดขาดด้วยที่ประชุมได้มีการหารือกันถึงเรื่องตำแหน่งประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิสภาโดยได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วคือนายมงคลสุรสัจอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์สายตรงนายเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยเป็นประธานวุฒิสภาตามโผและพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์หรือบิ๊กเกรียงอดีตผู้ช่วยผบ.ทบ.อดีตแม่ทัพภาคที่สี่เพื่อนร่วมรุ่นวปอ.กับนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการมหาไทยเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและนายบุญส่งน้อยโสพลอดีตกกต.เป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สองจากนั้นสวทั้งหมดได้ปิดการหรือในเวลา สิบหกนาฬิกาและมีการสั่งกำชับให้สวทุกคนเข้าร่วมประชุมโหวตวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมโดยพร้อมเพรียง